ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นเขียนไว้เมื่อปี๋ 2468 นะครับ 100 ปี๋ตี้ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเอามันแจ้งๆ เลยนะครับ ครับ แจ้งแล้ว อัน ก็มันก็เป๋นภาษาตี้เปิ้นเขียนลงในอันปั๊บสานะครับ ก็มันเป๋นภาษาตี้มันก็คือก๋างเก่าก๋างใหม่ <laughs> ก็คือบ่เก่าแต๊ บ่ใหม่แต๊ เนี่ยหันก่อ เริ่มมีอันไม้เยาะไม้ขอจ๊างมาละ นั่นนะ มันเป๋นมาว่า อันเดิมๆ ทีนะ ยุคต้นๆ ของภาษาล้านนานะ เปิ้นบ่มีไม้เอกไม้โท ก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างนะครับ เปิ้นบ่มี เปิ้นหื้ออ่านไปต๋ามนั้นน่ะ อ่านไปต๋ามบริบทนั่นน่ะ <laughs> สามเสียงนะ บอก จ๋นกว่ามาเถิงอันรุ่นประมาณ 150 ปี๋ลงมานะครับ อันฝรั่งมังค่าเปิ้นก็มาทำ ฝรั่งอังกฤษอะ เปิ้นมาทำบริษัทไม้ <laughs> อยู่ภาคเหนือเฮาเนี่ย บริษัทบอร์เนียวนะครับ หันก่อ เปิ้นก็ตั้งโฮงพิมพ์นะครับ ตั้งโฮงพิมพ์มา สมัยนั้นมิชชันนารีเปิ้นเข้ามาตั้งโฮงพิมพ์ เอาภาษา ศึกษาภาษาล้านนาแล้วก็ใส่เป๋นแต้นพิมพ์นะครับ <laughs> ใส่ไม้เอกไม้โทก็คือไม้เยาะไม้ขอจ๊างนะครับ หันก่อ รุ่นนั้นเริ่มมีประมาณ 150 ปี๋ลงมานะครับ หันก่อ อันนี้มันประมาณ 100 ปี๋เนาะครับ ประมาณ 100 ปี๋ก็ รุ่นนี้ยังบ่มีอันสมุด อันกระดาษเนี่ยนะครับ <laughs> รุ่นนี้ก็ยังเป๋นปั๊บสาอยู่นะครับ สมุดกระดาษนะมันมีเริ่มประมาณมีอัน 2488 มานะ หลังจากสงครามโลกนะครับ หลังจากนั้นมาก็เริ่มพัฒนามีมาอันสมุด มีเป๋นสมุดมานะครับ หันก่อ ก็เริ่มแพร่หลายมาเถิงประมาณ 2500 เนี่ยก็เริ่มมีละ เริ่มมีอันสมุดกระดาษมาเขียนละ เขียนบ้องแล้วนะครับ รุ่นก่อนๆ นั่นก็เป๋นกระดานชนวนนะ <laughs> ผมเองนี่เกิด 2496 อะ ผมยังตันใจ๊อยู่นะ กระดานชนวนนะ <laughs> ต๋อนอยู่อนุบาลเนี่ยมานั่งเขียนเป๋นอันเอากระดานชนวนมาเขียนนะครับ เพราะว่ามันกระดาษมันหายาก สมุดกระดาษ <laughs> รุ่นนั้นเนี่ยมา โอเคนะครับ หันก่อ มันก็ท่าน อันศึกษาจากภาษารุ่นไหนรุ่นไหน ต้านก็ไปแยงเอาคนเดียวนะครับ ว่ามันเป๋นรุ่นไหนนะครับ พ.ศ. หยังนะครับ เฮามาไล่ก่อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ มาอธิบายนักละ เพราะมันยาวหน่อยนะ วันนี้นะครับ มาต่อจากต๋อนตี้แล้วนะครับ เสวยนะครับ เสวยปลาใหญ่ยศเนี่ยนะครับ หันก่อ เฮาจะต่อจากนี้ไปนะครับ หันก่อ ขยายหน่อยนะครับ ขยายหน่อยนะ เอาละ เสวยปลาใหญ่ยศนะครับ ต่อไปนะครับ เฮาจะต่อไปแล้วนะครับ อันนี้หันก่อ เนี่ย <laughs> อันนี้ 1 นะครับ 1 2 1 2 กับ 12 นะครับ อันนี้ตั๋วปะไม้ก๋า <laughs> ปานะครับ ปา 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 ปาคัง ปาคัง <laughs> ความจริงมันจะเป๋นตั๋วปาหรือตั๋วปะก็ได้นะครับ ปะคังนะครับ พระคลังนั่นแหละ <laughs> 12 ปะคัง 12 ปาคัง โอเคนะครับ มันก็คืออัน <laughs> ตี้อันเป๋นอันพระคลังอันของอันพระเมืองปาลาน่ะ ปาลา 12 พระคลังนั่นน่ะ บ่แห้ง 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 บ่แห้งเหือดงด เหือดงด อันนี้อ่านได้พอดี พอดีเลย มูล มูลมั่ง มูลมัง <laughs> มูลมัง มูลมั่ง มูลมัง มูลมั่งนะ มูลมั่ง มูลมั่งนี่จะมัน <laughs> มีอันความหมายด้วยนะครับ มูลมั่งด้วย มูลมั่งด้วยนะครับ ทองเงินนะครับ ทองเงิน มูลมั่งด้วยทองเงิน ว่าเจ้า <laughs> เนี่ย เจ้า หันก่อ <laughs> เจ้าเปิ้นมีไม้ซัดนะครับ เปิ้นมีไม้ซัดก็บ่หื้อมันเป๋นไม้โก๋เนี่ย เปิ้นก็เหยาะใส่หื้อหน้อยนะ ก็เป๋นเจ้า โอเคนะ หันก่อ ความจริงอันเหยาะเนี่ยนะ มันก็มาพัฒนามาจากอันไม้ก๋งนะครับ <laughs> อันไม้ก๋งเนี่ยเปิ้นก็ทำหน้าตี้เหมือนเดียวกับไม้ซัดนั่นแหละ ทำหน้าตี้คือมัน เอาต๋ามโบราณนะครับ ต๋ามโบราณก็ว่าไม้ก๋งนะ เปิ้นหื้ออ่านได้สามเสียง เจ๋า แล้วก็เจ้า เจ้า หันก่อ เจ้า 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 เนี่ย เจ้า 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 <laughs> อันเนี้ยมันเป๋น หันก่อ อ่านได้สามเสียงแล้วก็ หันก่อ อันก็คืออันซัดและอันเหยาะ หันก่อ เหยาะก็คือไม้ก๋งนั่นแล้วก็ หันก่อ โอเคนะครับ ว่า อันนี้มันไม้เหยาะ เปิ้นก็เขียนเป๋นอย่างอี้ ไม้เหยาะ เขียนน้อยๆ ก็ได้ หันก่อ ว่าเจ้าลูกฮักนะครับ ว่าเจ้าลูกฮัก ว่าเจ้าลูกฮัก อย่าไปนะครับ อย่าไป ปะซ้อนปะ หันก่อ ปะซ้อนหางปะ อย่าไป <laughs> อู้ยาวหน่อย ไปยาวหน่อย อย่าไปเหลือ ไปมา กำว่าไปมันยาวหน่อยนะ อย่าไปเหลือ <laughs> อย่าไปเหลือ เหลือ เหลือ อันนี้อย่าง เหลือ เหลือ เหลือเกิน เหลือเกิน เกิน เหลือเกินนะครับ เหลือเกิน อันนี้เกินนะครับ <laughs> สระเออ ไม้เก๋อ เปิ้นก็เปลี่ยนใส่ไม้กี่ ไม้กี่ ไม้กี่นะ อันนี้ไม้กี่มานะ <laughs> ก็เปิ้นก็เขียนไปแล้วก็โอเคนะครับ เกินนะก็เกิน ทรัพย์ ทรัพย์สิ่งนะครับ ทรัพย์สิ่ง มันสิงก็ได้ สิ่งก็ได้ สิ่งก็ได้ หันก่อ ทรัพย์สิ่งทอง ทอง ทองเงินนะ ทองเงิน ทรัพย์สิ่งทองเงิน ทรัพย์สิ่งทองเงิน เฮานะก็เฮา เฮา <laughs> เอาบรรทัดใหม่นะครับ บรรทัดใหม่ เฮา ทรัพย์สิ่งทองเงินเฮา เฮาอย่าง เฮาหาบ่ได้ <laughs> เฮาหาบ่ได้นะครับ หันก่อ ว่าเจ้า หันก่อ เจ้า เจ้า อันนี้ตะกี้มันเป๋นอันไม้ซัดแล้วก็ไม้เยาะนะครับ อันนี้เปิ้นก็ซัดแล้วก็ซัด เออ อันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ อันเดียวกั๋นนะ เพราะว่าไม้ซัดกับไม้ก๋งอะ <laughs> ไม้ซัดกับไม้ก๋งนี่ทำหน้าตี้อันเป๋นอัน เปิ้นฮ้องว่าเป๋นอัน เป๋นอันแยกเสียงอะ ว่าหื้อมันก๋ำหนดเสียงอะ ก๋ำหนดเสียงว่าอ่านได้สามเสียงนะ หันก่อ จะใจ๊ไม้ซัดหรือไม้ก๋งก็ได้เหมือนกั๋นนะ ว่าเจ้า <laughs> หันก่อ อันไม้ซัดอันแรกนี่เป๋นไม้ก๋ำกับ ไม้โก๋บาลีเนี่ย เมื่อมันเป๋นไม้โก๋บาลี เป๋นไม้เก๋านะครับ ว่าเจ้าปุตตา จะปุตตาหรือบุตตาก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป๋นปะป้อมนะครับ บุตตา หันก่อ แม่อย่า แม่อย่า แม่อย่าไป เออ ก็นี่ไปสั้นหน่อย <laughs> ว่าอย่าไป ไปไห้ เออ ไปไห้ นี้แล นี้แลแม่ นี้แลแม่ เอามา หันก่อ อันนี้มันเป๋นอัน เป๋นยุบลมบาทนะครับ <laughs> เป๋นยุบลมบาทแล้ว <laughs> โอเคนะครับ มา เจ้า เจ้ากุมาร เออ อันนี้กุมารละ อันเขียนกุมารก็มี กุมมารก็มีนะครับ เจ้ากุมารน้อยนะครับ กุมารน้อยก็ได้ กุมารน้อยนะครับ ของลำปางเปิ้นก๋ำมารนะครับ เออ เก็บ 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 อันนี้มันเก็บ หันก่อ <laughs> ความจริงก็เขียนเต้าอี้มันก็เก็บนะครับ มาโบราณเปิ้นบ่ถือแล้ว อาจจะอ่านเก็บ อ่านเก็บ ก็สุดแล้วแต่ <laughs> เก็บเอานะ เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาฮักษานะ หันก่อ เก็บเอาฮักษา กันนะ กันละติ กันละติ กันละติญา กันละติญา คืนนั้น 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 ลุง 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 ฮุ่ง ฮุ่งแจ้งเนี่ย ก็ฮุ่งแจ้ง หันก่อ อันก็ ก็ ก็หยัง โอเคนะ ก็ตั๋ว โทษทีนะ ก็ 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 ก็อะหยัง เออ เอามาแล้ว เออ โทษที โทษที มันยังว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมัน ก็หายน้ำต๋า <laughs> น้ำต๋า ก็หายน้ำต๋านะครับ หันก่อ อันนี้ มันอย่างไรนะ เปิ้นจะเอา โอ้ เป๋นไม้กิกับไม้ก่อก็มี อันนี้มัน หันก่อ นอง นอง ก็แห้ง นองก็แห้ง บ่ เปิ้นบ่ บ่แล้ว นอนเอาก็ <laughs> นองก็แห้ง อันนี้ ตั๋วนี้ เออ ก็บ่ใจ้ ไม้ก๋อ เออ เปิ้นบ่เอาไม้นี่ เปิ้นจะเอานอ นั่นก็นอนอง เออ นี่ นี่นอง นี่นอง <laughs> อะหยังเนี่ย นอนอง บ่ก็แห้ง เออ เนืองนอง เออ ถ้าจะเป๋นเนืองนองเนาะครับ เออ น้ำต๋าเนืองนองก็แห้ง ถ้าจะเป๋นเนืองนองแล้วก็หันก่อ <laughs> อันนั้นนะ เออ นี่เป๋นไม้เก๋เนาะ เออ เนืองนอง เนืองนอง <laughs> โทษทีนะ เนืองนองนะครับ เนืองนอง เดี๋ยวไปแก้ เนืองนอง เนืองนองก็แห้งนะ เนืองนองก็แห้งนะครับ เก็บ เก็บ หมาก หมากนิม <laughs> หมากนิม หมากนะครับ หมาก <laughs> หมากนะครับ มันหมาก พวกเขียนเป๋นหมาก หันก่อ เป๋นม้า เออ ม้า เก็บ <laughs> มันความจริงมันต้องเอามาใส่ไม้โทนะ หมาก หมากมันไม้ซัดกับแตนตั๋วไม้กักนะครับ <laughs> เก็บหมากนิมแดงนะครับ เก็บหมากนิมแดง ใส่ปก <laughs> ใส่ปก ไปเที่ยว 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 <laughs> มาเซาะไม้เกาะ มันขาดอันไม้กะไปกุ้งนึ่งนะครับ หันก่อ ไม้เกาะเนี่ยก็ มันก็คือไม้ ไม้โกะ ไม้โกะ ไม้โก๋ ไม้โกะ บวกไม้ก๋อ มันเป๋นไม้ ก็ก๋ายเป๋นไม้เกาะ <laughs> เที่ยวเซาะหานะครับ เที่ยวเซาะหา เซาะหาหมู่จุม หมู่จุม จุมทะลบ จุมทะลบ ทะลบหรือทะลบก็ว่าได้ ทะลบ ทาฮบ ตาฮบ ทะลบนะครับ ทะลบกับทะลบนะครับ ก็คือตาฮบนั่นนะครับ หันก่อ ราจะ ราจะอันนั้นบุตรเจ้า ราจะบุตรเจ้าหกองค์ หกองค์นะครับ หันก่อ กัน กัน นี่ ตั๋วปะป้อม ตั๋วละ กัน กัน บ่ต้องไปอ่านละก็ได้นะครับ หรืออ่านก็ได้นะครับ ปะละนะครับ ปะละ หันก่อ ปะละ กันประจวบ ประจวบ อ่านไปบ่อยนะ กันประจวบปบ ประจวบปบนั่นนะ กันประจวบปบ ต๋ามนะครับ ต๋าม ต๋ามหยัง โอเคนะครับ ไล่ไป ต๋าม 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 ต๋ามความประสงค์นะครับ ตั๋วกลาง ต๋ามความประสงค์นะครับ หันก่อ หันก่อ หน่อ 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 มันบ่มีไม้เยาะ อ่านว่าหน่อ หน่อพุทธนะครับ หน่อพุทธะนะครับ หมู่พุทธะ อันนี้มันขีด ขีด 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 ขีดมาหมดอะ หน่อพุทธะ ทะหยัง ทะ ทะวงศ์ <laughs> ข้าไปหมดอะ หน่อพุทธวงศ์ เจ้าองค์เลิศหล้า เลิศมันก็ใจ๊ตั๋วดะ <laughs> ดอเด็กนี่แหละ หันก่อ ก๋านสะกด บ่ต้องมาสบสเบออย่าง หันก่อ เจ้าองค์เลิศหล้านั่นก็ หันก่อ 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 เต อันเนี้ยตั๋วตะไม้เก๋ก็เตหมาก เตหมาก นิมแดง เตหมากนิมแดง ออก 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 ออกจากปก <laughs> ออกจากปก <laughs> ปกผ้า ออกจากปกผ้า ว่าขอจนลอง ว่าขอจนลองนะครับ ว่าขอจนลอง ต่อ ต่อตัดนะครับ ต่อตัด <laughs> เนี่ย ตั๋วตะนะครับ หันก่อ ตั๋วตะ ต่อตัดนะครับ ต่อตัด หันก่อ ต่อตัด ส่วนนะครับ ส่วน <laughs> แม่นส่วน มันบ่มีไม้เยาะ ก็อ่านว่าส่วนนะครับ บางตี้มันก็สวรรค์ก็ยังได้นะ <laughs> เขียนนี้ ส่วนหกนะครับ ส่วนหก หกพระองค์ ส่วนหกพระองค์ อันนี้ตั๋วกะไม้เก๋ ตั๋วหางบะ เก็บนะครับ เก็บ เก็บ หกพระองค์เก็บ เก็บ เก็บหยัง โอเคแล้ว เอามาไล่ก็เรา เก็บ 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 เก็บตุ่มนะครับ เก็บตุ่ม เก็บตุ่มตอด ซัด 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 หันก่อ ว่านี้หมาก หมากบ้า <laughs> ว่านี้หมากบ้า ว่านี้หมากบ้า นิมแดง <laughs> จักมาต่อต๊า จักมาต่อต๊า กับคำ กับคำเปิ้น เปิ้น กำเปิ้น เปิ้น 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 เปิ้นแป๋งนะ กำเปิ้นแป๋ง สั่งไม้ <laughs> สั่งไม้กวนแยง <laughs> เป๋นไทยเนาะ ไม้กวน <laughs> สั่งไม้กวนแยงนะครับ ไม้กวนแยง คนนี้พูด <laughs> มีพูดด้วยนะ หันก่อเนี่ย <laughs> บ่ใจ้ว่าอันสมัยนั้น <laughs> มันกำไทยกำอันเมืองมันก็ป้นกั๋นแล้วก็ มันก็เติงหากั๋นแล้ว หันก่อ เมื่อ 300 400 ปี๋มาแล้ว หันก่อ <laughs> คนนี้พูดบ้า <laughs> คนนี้พูดบ้านะ โอเคนะครับ กันตั๋วได้กิ๋น กันตั๋วได้กิ๋นนะครับ กันตั๋วได้กิ๋น ก็ขาด ก็ขาดทุน ทุนค่า จักเอานะ ก็จักเอา จักเอา จักเอา ต่อ จักเอา จบละ จบละ จะจบละ จักเอา เอาสั่งแล้วก็สั่งมา <laughs> เติมนั้น แล้วก็เอาแค่นี้นะครับ สั่งมาเติมนั้นนะครับ จบนี่นะ หันก่อ อันเฮาเป๊กไปผ่ออันตี้อันปริวรรตไว้แล้วครับ หันก่อ ครับ อันตี้ปริวรรตไว้เรียบร้อยแล้ว หื้อมันเป๋นภาษา อัน ภาษาอันปริวรรตล้านนาแบบตี้สามนะครับ หันก่อ ต๋ามสำเนียงของไตยวนนะครับ ต๋ามตี้ผมอู้อบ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 เนี่ย จะมันยังว่าสำเนียงไตลื้อกับไตยองมันก็ไปทำลายนะ <laughs> 12 ปะคัง <laughs> ปะคังกับพระคังนะ พระคังข้างตี้นะ 12 ปะคัง บ่แห้งเหือดงด มูลมั่งด้วย มูลมั่งด้วยทองเงินนะ ทองเงินนะครับ หันก่อ ว่าเจ้าลูกฮัก อย่าไปเหลือเกิน ทรัพย์สิ่งทองเงิน ทรัพย์สิ่งทองเงิน เฮาหาบ่ได้ <laughs> เฮาหาบ่ได้นะครับ ว่าเจ้าบุตต๋า แม่อย่าไปไห้ นี้แลแม่เอามา อันเนี้ยเนี่ยก็เป๋นยุบลงบาทนะครับ มันหายไปบาทนึงนะครับ <laughs> เจ้ากุมารน้อย คราวแล้ว คราวนี้เปิ้นเป๋นกุมารนะครับ หันก่อ เปิ้นอ่านเป๋นกุมาร ผมก็เอาหื้อมันเหมือนๆ กั๋นเนี่ย กุมารนะก็กุมารนั่นแหละ เก็บเอาฮักษา เก็บเอาฮักษา อันน่ะ หมากนิมแดงนั่นน่ะ กันละติยา ละติยา คืนนั้น ฮุ่งแจ้ง <laughs> กอดเอาจ๋นทั้งคืนเลย โอ้ <laughs> เจ้ากุมารน้อย ก็หายน้ำต๋า <laughs> อันนั่น อันตะกี้มันเนอนะครับ มันเนอแล้ว เอาเป๋น เนื้อนองนะครับ เนื้อนอง มันเนืองก็บ่ได้นะครับ เนื้อนอง เนื้อนอง เป๋นเนื้อนองนะครับ เนื้อนองก็แห้ง เนื้อนองก็แห้ง <laughs> เก็บหมากนิมแดง เก็บหมากนิมแดงนะครับ เก็บหมากนิมแดง ใส่ปกนะครับ ใส่ปก เก็บหมากนิมแดงใส่ปก หันก่อ เอาละ ได้ละ ได้หมากนิมแดงละ <laughs> ไปเที่ยวเซาะหา <laughs> ไปเที่ยวเซาะหา หมู่จุมทะลบ <laughs> หมู่จุมทะลบ <laughs> ราชบุตรเจ้าหกองค์ หกองค์นะ <laughs> จะไปต๊าจน <laughs> เอาหมากนิมแดงไปต๊าจนหมากนิมคำมัน <laughs> กันประจวบ ปะละจวบ ปั๊บ ปะละจวบก็ได้นะครับ ปะละจวบ ปะละจวบก็ได้นะครับ มันนักไป โอเคแล้ว ปะละจวบนะครับ ปะละจวบ ปะ กันปะละจวบปั๊บ <laughs> ปะละจวบปั๊บ ต๋ามความประสงค์ หน่อพุทธวงศ์ หมู่พุทธวงศ์ เจ้าองค์เลิศหล้า หันก่อ เจ้าอันปะกับหมู่หกกุมารน้อยนั่นละ หันก่อ เตหมากนิมแดง <laughs> ปกหมากนิมแดงมาเป๋นปก <laughs> ออกจากปกผ้า ออกจากปกผ้า ว่าขอจนลอง ต่อตัด เนี่ยจะเอามาจนกับหมากนิม หมากนิมคำมันน่ะ ต๋ายแล้วเนี่ย โอ้ อันกุมารน้อยเนี่ย <laughs> เอาละ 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 ส่วนหกพระองค์ <laughs> หกองค์จายน่ะ เก็บตุ้มตอดซัด มันเอาขว้างเลย โอ้โห อันนี้อย่างใดเนี่ย ว่านี้หมากบ้า นิมแดงเนี่ย มันหมากนิมแดงเนี่ย มันเหี้ยเบ้อ เหี้ยเบ้อตำป่าน่ะ จะมาสู้กับอันหมากนิมคำบ่ได้เลย อย่างนั้นนะ จักมาต่อต๊า กับเปิ้นคำแป๋ง <laughs> เจ้าเปิ้นคำแป๋งอ่ะ เป๋นคำมาโลด ไอ้แม่ สั่งไม้กวนแยง <laughs> หันก่อ สมัยนั้นก็มีอันภาษาอันไทยโป้นมานะครับ ว่ามันผสมหมดแล้วครับ หันก่อ ไทยกับเมืองน่ะ หันก่อ คนนี้พูดบ้า <laughs> หันก่อ มีพูดด้วย มีไม่ด้วย หันก่อ <laughs> มีตึงพูดตึงไม่ หันก่อ <laughs> มันก็ผสมปนเปกั๋นแล้วก็อันนั้น มันก็คือไตเหมือนกั๋นนะครับ ไต ไตอันนั้น ภาษาคนไตตังใต้ปู้นก็อันกับไตยวนไตลื้อไตหยัง มันก็ไตเผ่าพันธุ์ไตเหมือนกั๋นตังนั้นแหละ หันก่อ มันก็ใก้เคียงกั๋น <laughs> ภาษามันก็ผสมปนเปกั๋นไปตวยมา กันตั๋วได้กิ๋น กันตั๋วได้กิ๋น ก็ขาดทุนค่า จักเอาสังมาเติมนั้น เอาอันหกองค์อัน องค์จายนะ <laughs> เอาละ ปะโถ เอาหมากนิมแดงขว้าง เอาแล้วตุ้มขว้างแล้ว เฮ้ย จะเอามาสู้กับหมากอันนิมคำมันได้ เนี่ย ตั๋วกิ๋นแล้วข้าก็บ่ขาดทุนแย่หมดแล้วก็ ว่าไปเลยนะ หันก่อ เอาละ วันพูกนี่มันนั่น พระโพธิสัตว์กุมารน้อย <laughs> เปิ้นจะว่าอย่างใดนะครับ เอาละ เอา วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ